I dare you to fix me.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ ก็มาแกง มะเขือนะคะทุกคนจ๋า ฝรั่งแกงเนาะ แกงมะเขือใส่หมูนะจ๊ะทุกคน อืมใส่กะเพราด้วยเนาะ มีมะเขือพวงด้วยนะทุกคนจ๋า มะเขือลูกกลมๆอะมะเขือเปอก กับมะเขือพวงนะคะ อืม หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนดูนะ <laughs> แกงหมูใส่มะเขือจ้าทุกคนจ๋ายั่วมากวันเนี้ย อือ แล้วก็ตั้งหม้อข้าวด้วยนะมีหม้อข้าวด้วยเออวันนี้ได้กินกับข้าวนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ อืมเดี๋ยวก็สุกนะคะทุกคน ประมาณสิบนาทีเอ้าได้ไหมอืมสิบนาที ก็จะนิ่มแล้วแหละทุกคนจ๋า เขายังแข็งอยู่เลย เอ่ออยู่อยู่ที่นี่แฟนเขาก็ทำเนาะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ไม่ได้ค่อยทำอาหารนะคะ เอ่อมีแต่ว่าป้านุชไปทำที่บ้านแม่เนาะ เอ่อป้านุชก็ เลยไม่ได้มาทำที่บ้านเหมือนกันเพราะว่าแฟนเขาจะทำให้ป้านุชทานไงทุกคน อ่า ป้านุชก็ต้องไปทำอาหารให้แม่ที่บ้านนะคะเพราะว่าแม่ไปผ่าตัดมาเนาะทำอะไรก็ไม่ไหวนะคะทุกคนจ๋าป้านุชต้องช่วยแม่เนาะ อ่าป้านุชก็ต้องไปช่วยแม่แล้วก็นอนกับแม่นะ เออนอนกับแม่มาตั้งแต่เอาแม่ไปโรงพยาบาลเนาะทุกคน <laughs> นานเลยนะเออสักสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งเนี่ยนานแล้วนะทุกคนเออเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเอาพาไปตัดไหมอ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นก็จะให้นอนกับหลานแล้วนะทุกคนจ๋าป้านุชจะได้กลับบ้านเนาะอืมกลับมาที่บ้านไง อ่าเดี๋ยวป้านุชจะอ่าพาไปทานอาหารนะคะทุกคนจ๋าตามมาจ้าตามมาจ้า
เสร็จแล้วจ้า
เพื่อนๆจ๋า อ่ามาทานอาหารกับป้านะคะทุกคนดูนะคะ เมนูยั่วๆคือเก่านะคะทุกคนจ๋าแกงหมูใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ตามมาจ้าตามมาจ้า อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบา ย
I dare you to fix me.